สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับสาวใต้ขายรถค่ะ วันนี้จ๋าปักหลักอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วานนะคะ วันนี้จ๋าจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถเจ้าตัว X Series นะคะสองประตูนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยอ่าตัวเตี้ยค่ะ สีดำนะคะ คันนี้จะตรงสภาพรถเดิมๆนะคะ นี่เลย ขนาดไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ก็หล่อแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สีดำนะคะ อ่าสองประตูค่ะ คันนี้นะคะ แทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายเลยอ่าโอเคเดี๋ยวจ๋าจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมภายในนะคะ พร้อมกับมาตัว X สีแดงนะคะ จะตัดสีดำอันนี้ก็จะมีที่เอ่อเพิ่มเติมไปก็จะมีกันสาดนะคะอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สเกิร์ต มารอบคันอยู่แล้วนะคะ อาจจะไปชมข้างหลังกันเนาะ อันนี้นะคะ เริ่ม อ่า พูดได้ว่าเป็นรถแดงดำนะคะ ก็ พูดง่ายๆว่าเท่มากค่ะคันนี้ ใดนะคะที่สนใจเจ้าตัว X Series นะคะอ่าเจ้ารุ่นนี้เลย สามารถแอดไลน์ทักหรือโทรมาหาจ๋าก็ได้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อาชีพไหนก็ออกได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรับเป็นเงินสดก็ตามนะคะ สามารถทำไฟแนนซ์ทำสัญญาได้แล้วอาอายุงานไม่ถึงโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้ค่ะจะยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาท่านนะคะ โอเคค่ะ อี พี หน้านะคะจะจะนำคลิป รถรุ่นไหน แต่งยังไงมานำเสนอท่านอีกนะคะ จากกดฝาก พูดติดตลอดเลย ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวใต้คนนี้ด้วยนะคะ พยายามตั้งใจทำคลิปมากค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย